ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจเอกวิรัตคอนบุรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่และสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันอำเภอบึงสามพันแถลงข่าวการป้องกันปราบปรามการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องในช่วงห่วงวันที่ 27 มิถุนายนถึง 13 กรกฎาคม 2562 ตามที่ตำรวจภูธรภาค 6 โดยตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์สั่งการให้กับสถานีตำรวจในพื้นที่ทุกแห่งระดมกวาดล้างจับกุมการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งมีผลการปฏิบัติดังนี้ในพื้นที่อำเภอหนองไผ่ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ทั้งหมด 11 คันข้อหาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจำนวน 5 รายดัดแปลงสภาพรถจำนวน 28 รายไม่มีสำเนาคู่มือจดทะเบียนรถจำนวน 11 รายอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วนถูกต้อง 15 รายไม่ติดแผ่นป้ายชำระภาษีประจำปี 9 รายขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับรถ 11 รายกรณีผลการจับกุมการแข่งรถในทางไม่พบผู้กระทำความผิดรวมผลการปฏิบัติงานของโรงพักหนองไผ่ 79 รายในพื้นที่ของอำเภอบึงสามพันตรวจยึดรถจักรยานยนต์ทั้งหมด 20 รายข้อหาดัดแปลงสภาพรถ 16 รายอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วนถูกต้อง 4 รายพระราชบัญญัติมาตรฐานอุตสาหกรรมพ.ศ. 2511 จำนวน 1 รายรวมผลการปฏิบัติงานของสถานีตำรวจภูธรบึงสามพัน 21 รายและสถานีตำรวจภูธรนาเฉลียงตรวจยึดรถจักรยานยนต์ทั้งหมด 2 คันข้อหาดัดแปลงสภาพรถ 2 รายรวมผลการปฏิบัติงานของสถานีตำรวจภูธรนาเฉลียงจำนวน 2 รายทั้งนี้รวมผลการปฏิบัติงานทั้ง 3 สถานีตำรวจภูธรตรวจยึดรถจักรยานยนต์ทั้งหมด 102 ราย
ผู้ปกครองเนี่ยนะครับจะไม่ได้อยู่กับ ลูกหลานบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะ เป็นคนละยุคกับลูกหลาน นะครับคือไม่ค่อยได้ติดตามพฤติกรรมลูกหลานเท่าไหร่นะครับลูกหลานขอซื้อรถจักรยานยนต์ขอเงินไปทำอะไรก็จะให้หมด นะครับก็ไม่เข้าใจว่า เอาไปปรับเปลี่ยนสภาพรถแล้วเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญขับรถเสียงดังแล้วมันมีความผิด ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นการกระทำความผิดซ้ำเนี่ยผู้ปกครองก็จะมีความผิดด้วยนะฮะ ในฐานะสนับสนุน นะครับ ไม่ดูแลนะครับ